พี่เจนนี่ค่ะเมื่อวานดอกกุหลาบเต็มเลย
ค่ะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาฮะหวานเลยขนาดนั้นครับ
<laughs> ก็วาเลนไทน์อะค่ะ
เซอร์ไพรส์ป่ะฮะสำหรับดอกฮะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เออ
ไปเซอร์ไพรส์ที่ให้ที่บ้านเหรอคะพี่
ให้ที่บ้านค่ะ
คือออกมาแล้วก็เห็นเป็นกองกุหลาบเลยป่ะครับพี่เจนนี่
เริ่มต้องมีการ
อะไรนะคะ
ออกมาแล้วเห็นเป็นแบบกองกุหลาบ
ออกมาแล้วเห็นเป็นกองกุหลาบเลยไหมครับ
เออเหมือนมีคนมาจัดไว้อะค่ะ
เขาได้บอกไหมคะว่าพี่เจนนี่มองตรงหน่อยครับ
เราเราเราอยู่ข้างนอกเราเข้าไปเห็นหรือว่าเรายังไงครับพี่
ก็เข้ามาแล้วก็เห็น
มันมีถามไหมคะ มีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไม่ได้ถามอะ
กี่ดอกฮะนับไหม
ไม่ได้นับ <laughs> ค่ะ
ดี
ตื่นเต้นเนี่ยพี่ถามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามเรื่องงานเนี้ยจะตอบคล่องเลย จริงๆ
พี่กึ้งมีคำพูดพิเศษไหมคะ
ตื่นเต้นนี่คือยังไงครับประทับใจหรือว่าไงฮะ
ก็จริงๆก็เหมือนกับ Happy Valentine ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้สวีทอะไร มากมาย
พี่เจนมีของเล็กๆน้อยๆให้พี่เขาไหมคะ
ก็ให้ดอกไม้ค่ะ
ให้ดอกไม้เหมือนกัน
มีไปดินเนอร์กันไหมคะพี่เจ
ก็ทานข้าวค่ะ
แต่ว่าเหมือนโต๊ะทานข้าวพิเศษนิดนึง หลายคนแบบว่าเอ้ยเหมือนบรรยากาศของแต่งงานเลย
ก็ <laughs> ค่ะ เนอะ
เขินเหรอฮะ
อืม ข้ามได้ไหมคะ
ตอนเราเห็นตกใจไหมพี่เจนนี่ว่าแบบเออทำไมมีชื่อมีหรือมีอะไรอย่างงี้
ตอนนี้หลาย
ก็ไม่อะค่ะ ก็ก็ทานข้าวปกติ
เอออันนี้ใช่ Good News ที่ลงไหมคะข่าวดีไหมคะ
พรีเซนเตอร์ค่ะ
แต่เหมือนหลาย ๆ คนกดเข้าไปดูในแฮชแท็กมันจะเป็นสำหรับรูปเรากับรูปเออ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนนี้เจนนี่ให้ให้ความสำคัญเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เจนนี่ได้พรีเซนเตอร์เยอะมาก แล้วก็ ดีใจอะนะคะ ที่ยิมตัวเองก็กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นหยาดเหงื่อของเรา แล้วก็เป็นเป็นจากเจนนี่จริงๆเจนนี่รู้สึกว่าเจนนี่ยิ้มกับมันจริงๆอะค่ะ เพราะว่ากว่ากว่าเราตอนที่เจนนี่ล้มแล้วกว่าเจนนี่จะลุกขึ้นมาได้อะค่ะ มัน มันยากแล้วมันก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับปีนี้เป็นปีที่เจนนี่แบบค่อยๆปั้นขึ้นมาเรื่อยๆ
หลายคนตีความเป็นอย่างอื่นเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นเรื่องความ
อย่างพี่เจนมีพูดอย่างพี่เจนอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะเจนนี่เจนนี่ต้องเจนนี่ต้องสร้างความรู้สึกให้ตัวเองก่อนนะคะ
รักอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่เจนอธิบายให้เพื่อน
อย่างพี่เจนมีกุนมิวมีคนเข้าใจผิดมาถามเรื่องข่าวดีเยอะไหม
ก็ก็มีอะนะคะ แต่ว่าเจนนี่ก็จะบอกว่าเจนนี่ดีใจที่ได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่ ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นข่าวดีสำหรับเจนนี่อะนะคะ
ๆเออ อย่าง
ได้เงินก้อนโตก็เหมือนกับเอามาจ่ายค่ายิมอีกทีนึง
อย่างมิ้นท์ชาลิดาอย่างพี่นานาก็แบบพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ค่ะ เขาก็แซว แซวเป็นอย่างนั้นนะคะ
เขามีไลน์ส่วนตัวมาถามไหมคะว่า
ไม่มีไม่มีค่ะ
หลายคนลุ้นกับเรามากเลยฮะ
ไม่ต้องรู้
แฮชแท็กครับความหมายยังไงครับพี่
อย่าง
ก็ยิ้มนั่นแหละค่ะ ปกติ
อืม
เนอะ
พี่พี่เจนนี่ขออนุญาตถามเรื่อง
เนอะเนอะ ครับ
พี่จ๋านิดนึงล่าสุดเหมือนเขาลงคลิปแล้วเหมือนมันมาแบบเออแย่ง
ได้ค่ะ
โย
กาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เออคนมาจับมาโยง
หลายคนเลยโยงมาจับโยงเออ
จริงๆอันนี้ว่ามันจริงว่าไม่ได้มีอะไรอะค่ะเพราะอย่างเจนนี่เองเวลานี่แบบมีคลิปวิดีโอกับหลานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา
เออ
เวลาลงไอจีมันตัดสิบห้าวิใช่ป่ะคะแล้วถ้าเกิดมันแบบมันมันมันตัดตรงคำพูดที่แบบคนไปสื่อความหมายเป็นอย่างอื่นมันก็แบบทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้แต่จริงๆอันนี้ว่าแบบอย่ามองให้มันเป็นดราม่านี่ว่ามัน
อืม
มันมันไม่มีอะไรอะค่ะ
หลายคนก็มาปก
เราตกใจไหมคะตอนเขาลงหรือแบบตอนเราเห็น
ไม่อะค่ะพี่มันก็จริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญได้อะ
อืมมีคนแบบถามบ้างไหมคะว่าเอ๊ะเขาเขามาเหน็บเราหรือเปล่า
ไม่มีนะคะไม่มีค่ะ
มีโอกาสได้เห็นคลิปหรือยังคะพี่
มีค่ะ
พอดูมาดูแล้วมีแอบคิดนิดนึง
อ่ะแล้วส่วนตัวเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกส่วนตัว
ก็ไม่อะค่ะเพราะว่าเจนนี่ว่ามันมันเป็นอะไรด้วยความบังเอิญมากกว่า
อืม
กระทบต่อความรู้สึกไหมคะของกับของเราสองคน
ไม่อะค่ะ
หลายคนยังก็ยัง
หลายคนจะห่วงความรู้สึกของพี่เจน
ก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกๆคนที่ ที่คอยให้กำลังใจเจนนี่แล้วก็คอยปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอันนี้อยากจะให้มันเป็น peaceful มากกว่า <laughs> ค่ะดูละครกำไรมากดีกว่าค่ะ ครับ
เออ
ถามถามอีกเรื่อง
พี่เจ
สอง
ค่ะพี่เจนี่
นี่ค่ะ มันมีอักษรย่อค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นนางเอกจอจาน
เออ
ที่เราใช้กับ
ว่ามันใช้ของอะไร
ของเกย์อะไร
ก็แล้วแต่คนจะคิดอะค่ะจริงๆอันนี้มาถึงจุดนี้แล้วไม่มีอะไรที่ยังไม่เคยเป็นข่าว เพราะฉะนั้นเจนนี่ว่าเจนนี่ต้องแข็งแรงด้วยหัวใจตัวเองอะค่ะพี่อะไรก็ตามที่เข้ามากระทบความรู้สึกคือเจนนี่ก็ต้องฮีลต้อง ต้องแบบดิวกับใจตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเจนนี่ว่ามันมันไม่มีอะไรที่หนักหนาแล้วก็ซีเรียสไปมากกว่านี้อีกแล้วอะ
จริงๆมีคนส่งอันนี้มาให้เจนี่ดูไหมเรื่องนางเอกจอ
เห็น ก็ตลกอะ
งงไหมตกใจ
อายุขนาดนี้แล้ว
ในข่าวบอกว่าเหมือนมันหลุดมาจากกองละครนั่นแหละ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะใครอยากจะพูดอะไรยังไงคิดยังไงคือเจนนี่ก็ห้ามความรู้สึกไม่ได้อะค่ะก็เอาที่ทุกคนรู้สึกว่าเออ มีความสุขกับตัวเองแล้วก็คิดอะไรยังไงอันนี้ก็ไม่ห้ามอะค่ะ
เวลาเราเจออะไรแบบนี้เราทำไงพี่เจนนี่มองข้ามหรือว่าไม่เอามาใส่ใจหรืออะไรยังไง
เจนนี่เป็นคนเฉยๆอะอืมเป็นคนที่ไม่อยากเก็บมาคิด
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเจนนี่เก็บมาคิดมันก็เราเองเราก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจนนี่ก็จะปล่อย
อย่างเราคงไม่ใช้ของแบบนั้น
เจนนี่ไม่มานั่งเออ
ฮะ
คิดว่ามันเป็นแบบข่าวที่มา discredit เราไหมคะ
จริงๆมันก็เป็นข่าวที่ discredit ตลอดอะนะคะ มันอยู่ที่ว่าตัวเจนนี่จะแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งขนาดไหนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม
เราไม่มีอารมณ์อยากหาตัวคนพูดในกองเลย
ไม่มีใครช่วยเจนนี่ได้นอกจากตัวเจนนี่เอง
อืมพี่กึ้งให้กำลังใจไหมคะ
<laughs> เจนนี่ให้กำลังใจตัวเองค่ะ
โอเค